สวัสดีครับพี่น้องนะครับผมที่กำลังติดตามรับชมช่องไทยอีสานบ้านเฮาอยู่ทุกๆท่านครับพี่น้องนะครับวันนี้ครับผมบ่าวอาทิตย์นะครับทีมงานไทยอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องนะครับพาพี่น้องมาพบสัมผัสละการอรุ่นรอเชียร์ครับพี่น้องนะครับในการยกย่อยกสะดุ้งนาเขื่อนนะครับนาประตูระบายน้ำเขื่อนลำปาวครับพี่น้องนะครับผมนี่ครับ บรรยากาศสดๆพี่น้องตอนนี้บรรยากาศแท้ๆจริงเลยครับบ่เคยบ่เคยได้มายืนอยู่จุดนี้พี่น้องนะครับได้มายืนอยู่จุดนี้พี่น้องนะครับ นี่ครับเห็นตั้งแต่น้ำไหลโจกๆลงนี่พี่น้องเนี่ย ได้มาเห็นบัดนี้ก็อุ้ยบรรยากาศดีพี่น้อง เอานี่เฮียกับมี อ่ะวันนี้บ้านที่สิบห้าพี่น้องมาอ่า เบิ้งอีแม่เขียวครับยกย่อครับยกสะดุ้งครับพี่น้องนะครับผมนะครับนาประตูระบายน้ำเขื่อนลำปาวเขานี่แหละครับผมต้นได้นะเด้อไปเนี่ย หาแม่รอรุ่นนะแม่เชียร์แม่เด้อแม่เด้อ เชียร์คุณแม่เชียร์คุณแม่
มันคุณยายคุณ
อียังแม่ปลาบ่
นั่นแม่น้ำ
ปลาเถอะ มันไปเพี้ยพุ่นนะ โอ้ยครับนี่ครับพี่น้อง เอา ตุนกันพี่น้องพี่เป็นยังไงพี่น้อง แม่จันเอาแล้วมาแล้วเป็นไง โดดตรงแดงตรงแดงตรงนี้พี่น้องเออพี่น้องเป็นยังไงครับผม ว้าพี่น้องเป็นยังไงดีเจน้ำผมบ่มวนน้ำผมบ่บัดนี้เนี่ยตัวเป็นเปลี่ยนอีแม่ผม เนี่ยเห็นใกล้ๆนี่ ป้าดโทษพี่น้องจังคักบ่พี่น้องเอ้ย อ่ะนี่จังแม่นยกสะดุ้งนะแม่เนาะ เออโอ้ผมเฮ็ดหยังอยู่มื้อเช้านี่แม่ ไปอยู่พุ่นแม่แม่อยู่ไอ้
อยู่ไส
บ้านดง ดงงาม บ้านดงงาม
ตั้งแต่หัน
อยู่ไอ้ อิหยังก็คือสามหมอไปอยู่พุ่นเครื่องมือ ครับผม โอ้พุ่นเกตองครับพ่อเกตองครับพี่น้องเห็นบ่ครับผมเดี๋ยวผมพาสิไปเอาเกตองเด้อเกตองแล้วก็เฮ็ดช่องของเราอยู่ครับผมครับ เกตองเกตองคนสวยครับครับ อ่ะ รุ่นนี้แม่เขียวก่อนครับพี่น้องนะครับผมนะครับ
ได้พุ่นป่าอยู่
ฮะเอาเอาแม่ใจเย็น
มันย่อมบอกมาพุ่น
ใจเย็นใจเย็น ป้าพี่น้องนะครับถึงซ้ำนี่ก็ดีใจแล้วพี่น้อง
บอกมา
เอาค่อยๆพ่อค่อยๆจ่ายพี่น้องนี่เดี๋ยวป่าจะตื่น ป่าจะตื่นพี่น้องป่าจะตื่น
มือจะฟัง
ใส่ใส่ หันไปทางพุ่นนะหันไปทางพุ่น หันไปทางพุ่น พ่อเฮียงไม่ได้ป่าสิว่าเขาเขาให้แม่เขียว เออ แม่เขียวยกแม่เขียว โดดตรงเด้งโดดพี่น้อง โดดพี่น้องโดดกันแล้วพี่น้องอาดอักลากพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เอ้ยคักบ่ เอา คักขนาดพี่น้อง เอา อุ้ยโถ มันนี่สิบ่ได้ไปยามผู้เฒ่าบ่เนาะเนาะมันอยู่ใกล้บ้านแล้วเนาะบัดนี้เนาะ อ่า
ทางนี้น้ำนะครับนี่ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ครับ ห้องนี้กระจังบ่เอา
ขึ้นแล้วครับบัดนี้
เอาโอ้พุ่นกระจังเอานี่ครับแหครับเบิ่งได้ครับนี่แห
ขึ้นแล้วครับบัดนี้
แหพี่น้องแห
ปรากฏก็มีนะครับ
อากลากอากลากคือกันครับแห เอา อุ้ยแหสามศอกไหมครับพี่น้องมาขังคักแท้เอิ้นครับไปแล้ว
คุณมึงเจ๊ตองคุณ
เปิดโทเกจองพุทธเกตองอักเอาผู้เดียวพี่น้องคน ป้าถึงแต่บาทและบาทแม่บาทละโล คุณครับพี่น้องเอ้า สุดยอดพี่น้อง
ตามบอกคุณ
ใช่ไหมจุกข้างคางเสาเนี่ยวะ เอาเฮไปตึกว่าได้ติฮะ
มันแต่พังแล้วก็ลง
มัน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 ก็เข่าโขดหินก็แม่คันตึกแฮมันเข่าโขดหิน เพราะว่าข้างล่างมีโขดหินนะครับพี่น้องนะครับมันไม่ว่าจะตึกเอาง่ายๆนะครับ ปลามันอยู่ในโขดหินนะครับพี่น้องนะครับ นะครับ อ่ะไปเลยไปเลยไปเลย ฮะเดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นเขาเพิ่น เพิ่นขาหมูบ่ครับพี่น้องกันครับ
โอ้ยมันก็ลากปลาเนาะ
แม่นบ่ โอ้ยพี่น้องบ่ดูครับ ปลาผ้าเขียวสอนมานะ โอ้ยจะได้อีกคลิปนึงพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งเพิ่นสอนผ้าเขียวพี่น้องนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปเด้อครับเด้อ ยังจังพี่น้องไป โอ้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวอีกคลิปนึงโอ้โดดเลยพี่น้องโดดเลยพี่น้องโดดเลยพี่น้องเออโถ่ ว้าโถ่พี่น้องบังบาดนี่ไหมเห็นพ่อพี่น้อง เห็นกับผมพ่อ บังครับเนี่ยเอา ทักเอาแม่ทักเอาโอ้ผมต้องดีใจ โอ้ซ้ำจะกินพี่น้องเอ้ยสองสามบาทเนาะแม่เนาะ
ปลากระแยงมาลงมา
ซ้ำจะปิ้งเนาะ
นี่แต่ปลากระแยงคนนั้นบ่
ปลากระแยงบ่แม่นี่
แมน
เอ้ยปากมือได้ค่อยๆเด้อมันมันก่อตาได้แม่นั่นบ่
อืม
เอาไปยังสมัยสิบ่เอิ้นหมู่มาบ่ฮะ
พุ่นพุ่นไปเอา
โอ้ยเอาพี่กัน โอ้ยเพิ่นนะครับ เอาเอาเอาขันรายการมาเมื่อกี้พออันนี้ครับโอ้อาครับอีพอจันครับครับจังอีกแล้วอาจารย์ครับเอา โอ้ย บัดนี้แหละบาทขอสิบ่ไปใส่มานี่สิอยู่นี่หมดเมื่อเลยมานี่ อ่า สงสัยจะนอนเซารีสอร์ทอยู่แถวนี้อยู่อ่า มันอีหลีน้ำเพิ่นพี่น้องถึงผมบ่ได้ผมก็ดีใจน้ำเพิ่นนะครับ เนี่ย ดีใจน้ำเพิ่นอีหลีครับพี่น้องให้เพิ่นจากเพิ่นได้นะครับ หาอยู่หากินอันเห็นแต่เพิ่นไปเสียบัตรละร้อยสองร้อยพี่น้องเอ้ยยังเทียมันก็
สองร้อยยังเป็นพันถูกนะ
เออมือได้บัตรละพันก็ไปนะแม่เนาะอันนั้นก็คือค่าน้ำมันน้ำมันเฮาบางเทื่อก็ได้บางเทื่อก็บ่ได้นะแม่เนาะมือหมานมือบ่เนาะ ก็บ่เป็นหยังครับคือการทำมากินครับแล้วก็อีกอย่างนึงใจมันรักนะครับเนาะ เออ เอาบ่เซ่ง่ายมื้อนึงครับบ่ได้เหี่ยวซะน้ำมันนอนหลับเป็นบ่เออ เออเป็นเป็นสั่นรถเด้ว่าเสี้ยนสะดุ้งเสี้ยนแหเนี่ยครับ นี่นะครับผม แต่ว่าลักษณะนี้บ่ได้เหี่ยวได้พี่น้องเด้อนี่จะต้องโขกอยู่ <laughs> ผม
เงาบ่ได้
ผมม้วนผมม้วนไปพี่น้องนะครับ นี่พี่น้องเอ้ยเพิ่งนะครับเบิ่งป่า ปลาปลาปลากระแยงมาแม่ ปลาโถ พี่น้องเห็นคือผมบ่ครับป่าหัวสลาบอยู่ครับผมครับอยู่ข้างเสาเห็นบ่ครับ
แต่แนวเดียวอยู่
พูดไหมครับผม มันบ่ทันได้มากขึ้นนะครับบ่เขามาเข้าไหมครับสะดุ้งไหม
แต่แนวเดียว
คุณรู้ครับพี่น้อง
ก็ได้บ่มมาซอ ทางเสาแต่แนวเดียว
อ๋อ อ้าโถแม่เห็นสิผมก็ดีใจนะแม่เนาะอ่า คนครับ เกียรติตองคนสวยสู้ๆคนครับคนครับ ฮึบ อ่า
สองแล้วถือว่าหน่อยก็คน
ถือว่าหน่อยครับคุณครับเจ๊ตองก็ถือคักคือกันครับคุณ อ่านี่ครับ ก็ฝากคนนี้นะครับทางช่องอ่าเจตองกระเทยลูกอีสานนั่นครับเจตองครับผมนะครับอ่าช่องอ่า อ่าทำมาหากินนะครับคืออาชีพเดียวกันนะพี่น้องนะครับผมกับเจตองนะครับผมนะครับ เพิ่นก็เป็นคนขยันครับพี่น้องนะครับนะครับ อ่า ฝากเพิ่นไว้แน่ครับผมทาง เอฟ ซี ทางช่องไทยอีสานบ้านเฮาก็ได้นะครับพี่น้องฝากเพิ่นเอาอีกวันนึงสิพ่อเอา อู้สิพ่อบังคับนี่ครับพ่อจันครับพี่น้อง เออบังคับตานี่ครับ เอาตักเอาพ่อตักเอาเด้อเนี่ยเด้อ เอาตักเอาพ่อ อู้ยคักคักพี่น้องคักคัก ย่างคักเลยครับ เอา มาเบิ้งนะครับผมขันรายการเดี๋ยวบางหันเบิ้งแต่พ่อพ่อจันมันนี่เฮามาเบิ้งอ่ะ เฮามาเบิ้งไอ้แม่เขียวครับนะครับคลิปนี้นะครับเนาะก็คือสลับทั้งสองเลยนะครับคลิปนี้นะครับผม เพราะว่าคลิปแม่เขียวป่านี่ถือดีซะเหลือเกินพี่น้อง เบิ้งแต่ไตพี่น้อง โดดปะ โดดปะปะโดดเลยพี่น้องเอ้ยโดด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  ป้า โทษโรงเรียนโรงเรียนเขาตกแตกพี่น้องเอ้ยโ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 อ้ย เห็นป่ะพี่น้อง คุณนะครับ ป้าตัวแม่ มาโพดแต่พวกนี้ สีบ่ได้เป็น โอ้ยบ่ได้เศร้าเนี่ยพี่น้อง จังขนาดพี่น้องเอ้ย โพดพวกคักสีห้องแห้งกับห้อง
หัวไปดูถือหัว
ครับบ่เป็นหยังแม่ ห้องแห้งบ่ได้พี่น้องตอนนี้ ตอนแรกก็ว่าสิห้องแห้งๆอยู่บัดนี้มันมันเป็นชิ้นแล้วครับพี่น้อง <laughs> ผมสะอ่อนไป อ่า สีฟ้าปาดแห้งไรกับมันเป็นชิ้นแล้วไหมครับเดี๋ยวเขาเจ้าจะตื่นพี่น้อง <laughs> โอ้ยผมว่าแต่เห็นนี่แหละพี่น้อง เอา มันปลาน้ำแดงคักแล้วพี่น้องเอ้ยนี่กระจังคือกันว่าแพ้น้ำแดงเนี่ยพี่น้องเนี่ย อันนี้เอาปลาคอนครับพี่น้องนะครับ เป็นบวกหน่อยๆนึงนะพี่น้องนี่เพิ่งหน่อยๆนึงครับนี่ แล้วก็มีน้ำไหลลิดๆลงไปทางข้างล่างพุ่นครับหน่อยๆพุ่นครับน้ำมันจะมีมีช่องน้ำ
ไปสัมผัสเฮียคุณเฮียคุณคุณคุณ
พุ่นครับ น้ำก็จะไหลไปทางพุ่นหน่อยๆนึงครับพุ่นครับโอ้ยพอสะดุ้งพุ่นครับพอสะดุ้งพุ่น นี่ครับลงไปลงหน่อยปลาก็สวนขึ้นมานี่ครับพี่น้องนะครับ ปลาโถ อ่ะเดี๋ยวอีพีต่อไปครับพี่น้องเดี๋ยวครับเดี๋ยวอีพีต่อไปติดตามมึงนะครับเด้อสอนพาเขียวพี่น้องนะครับเห็นเขาเจ้าสอนหวกสอนปลาซิว เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งสอนนี่นะครับผม สอนปลาดิพี่น้อง เอาเอานี่กันครับเดี๋ยว โอ้ยแกเหอะโอ้ยเอาไปก่อนเป็นยังไงตัดเอาบ่ เอานี่ก่อนพี่น้องเอา เดี๋ยวครับผมเอานี่ก่อนเอาทะเลคลิปเจ้าบ่บ่ส่งงานบ่ ใจเย็นเนาะโดดพี่น้องโดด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  ป้าดพี่น้องเอ้ยด้วยปนินพี่น้องบัดนี้ เอาใจปนินบาทนี่พี่น้องเอ้ย ป้าดโธ่เห็นกล้องเลยจะได้จังเรียนมาหากล้องบัดนี้ โอ้ยบังเกตตวงบัดนี้พี่น้อง โอ้ยผุนคัก ป้าดบังบัดนี้ไหม เอ้ยเอา ก็สิเบิ่งอัสดุ้งใดพี่น้องมันถือเกือบทุกสะดุ้งเลยนะครับตอนนี้นะครับ เอาพี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับผลเกตตวงเห็นบ่ครับผลไกลๆผลครับ ผลครับเห็นบ่ครับ อยู่จากสองโลครับตอนนี้ครับแม่นบ่ถึงมาสองโลถึงบาทนี่ ผลครับ บ่บ่อยู่แล้วครับเกตตวงเนี่ยบาทนี้ เอา คุณนะครับผม เอา สุดยอดอีหลีพี่น้องครับผมมื้อนี้นะครับ เอาคือ คือเอาทีม โอ้ยมันกอบ่ มันล้มแห้งบ่ โอ้ผลครับผม ปลาหนักป่าพี่น้องเบิ่งครับเบิ่งบานนั่นพี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ครับผม ปลาที่ตัวเกือบสองกิโลครับพี่น้อง น่าจะอยู่ครับสองกิโลผมมานั่นเที่ยวนั้น เจ๊ตองนะครับผม ปลาโทษพี่น้อง
ปลา
เอาแม่เอาเอาเอา
นาง
เย็นเย็น เดี๋ยวก็ได้คือกันเฮาเฮาเอาเที่ยวละสิบได้ไหมเนาะ เที่ยวละเศร้า เจ๊ตองเอาเที่ยวบนตาเนี่ยสิบ่แปดร้อยพุ่นพี่น้องพุ่นครับพุ่นบ่เห็นบ่ โอ้ย คักคักคักฝุ่นครับพี่น้อง ว่ามันเขาเจ้าขาหมูมันเขาเจ้าขางัวนี่พี่น้อง เขาเจ้าสอนพี่น้อง เออ ถ้าเบิ่งได้พี่น้องเด้อฝุ่นครับ เห็นเขาเจ้าเอาหัวซุ่มกันพี่น้องเอ้ยบ่มันเขาเจ้าขางัวได้พุ่นครับเนี่ย เออ บ่มันเขาเจ้าขาหมูได้พี่น้องเขาเจ้าสอนพี่น้องเอาเบิ่งก่อนที่เบิ่งเพิ่นสอนมาเบิ่งแม่เนี่ยจะอันเขียวกันโดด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 อีพ่ออีแม่เอ้ยอ้าวพี่น้องดีใจหลายเมียได้หลายวันนี้พ่อกันพระยาจันโดดน้ำแล้วพุ่น ป้าเถอะพี่น้องมึงบาทนี้ไหมครับ อุ้ย อุ้ย
ยกไปเจ้า
ป้าดเนี่ย โอ้ยเห็นเมียถือลายลายโดดน้ำเลยคนหนึ่ง
ตายก็มี ตายว่าตายก็มี
เออเออ เอา เอานะครับ ตักเอาแม่ตักเอาอุ้ยปลาปลาปลากดกระถือป่ะแม่
แม่น
โอ้ยครับปลากดตัวบักงามครับพี่น้อง เอา เนี่ย อุ้ยยังจังเลยพี่น้องครับ พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย เบิ่งน้ำผมมันน้ำผมบ่ครับนะครับ อ่าถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่น้องกดติดตามครับพี่น้องอ่ะ เอาครับผม โอ้ยสะดุ้งผู้ใดอยู่ใกล้ๆเสานั่น
ผู้ใดผู้นี้
เห็นปลาป่ะพี่น้องปลาดปลาขาวพี่น้องพันถึงนั้นเพราะอะไรหน่อยเนาะ
อืม
ถึงงูน่ะเนาะ
ยกจะลงมาได้เลยเดี๋ยวมันน่ะ
โอ้ ยพี่น้องเบิ่งหมูป่าป่ะครับพี่น้องเห็นป่ะ
มันเข้ามานี่
ปลาดตัวพี่น้อง
อืมเขาที่ผู้กวนเข้ามาในรายการได้นี่
เอา โอ้ยพี่น้องมันซ้ำเอาปลาขอนนะครับนี่ตอนนี้มันมีน้ำบวกต้นบวกนี่ครับพี่น้องเนี่ย นี่ครับซ้ำเอาปลาขอนเลยพี่น้องนะครับ สุดยอดครับผมเอา เอานี่ครับ เอา มามาแล้วครับผม เสี้ยนอาทิตย์ครับผมโดด โดด
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
เฮ้ย ว่าประเด็นเสียวนี้เนาะแม่เนาะ
เออบ่ได้บ่ได้หวดนี่
เอานี่ครับ ฮะ อุ้ยคักแม่คักคักดีใจดีใจ โอ้กินหอดไทยบ้านดินี่ครับเห็นนั่นสิ อ่ะกินหอดไทยบ้านครับพี่น้อง ไทยบ้านมายกก็อยู่จังแท้นะครับ เอา
ไปเศร้าบ้านน้ำโจกคนยักษ์ตู
บ้านน้ำโจกมันบ่ได้ขึ้นแม่
อืมไปมาเดียวบ่เห็น
เตี้ยแม่ไปบ้านน้ำโจกกันบ่
อืม
บ่ขึ้นบ่ขึ้นป่าบ่ทันได้ขึ้น
หน้าบ่ได้นั่น
ขึ้นตอนนี้ขึ้นไอ้ บ้านดงไรครับขึ้นแถวบ้านดงไรแถวบ้านไอ้
โอ้
บ้านคำค่าครับตอนนี้ขึ้นเลยครับป่าตอนนี้เด้อนะครับ
ข้างข้างถึงบ่
ตอนนี้คำค่าขึ้นเลยครับตอนนี้ นะครับบ้านท่าแถวบ้านท่าศิลาก็ขึ้นครับเนี่ย ครับนี่ครับ ขึ้นเลยครับปลาตอนนี้คือเขาเจ้า เขาเจ้าก็มันจะเป็นกัน เป็นกลุ่มกันครับพี่น้องก็สิโทรทักหากันตลอดเลยครับว่าปลาขึ้นอยุไซยุไซครับตอนนี้ครับก็คือ เอฟ ซี ก็จะโทรมาบอกกันนะครับผมครับก็ ช่วงนี้จะเป็นปลาน้ำแดงแล้วครับพี่น้องแต่ว่าตอนนี้มันไม่เป็นน้ำแดงนะพี่น้องน้ำแห้งนะครับอ่าสวนกระแสกันครับก็ปลาน้ำแดงแต่ว่า
ปลาน้ำคอน
อันนี้ปลาน้ำขอนนะแม่เนาะ ปลาน้ำขอนนะครับโดดวะ
ปลาน้ำคอน
เออเอา
ขวน
เอาปลาขอนไปพี่น้องนะครับนี่น้ำก็ซ้ำนั่นแหละครับพี่น้องที่ตั้งประเด็นนะนะครับพี่น้องเห็นนะครับเพียงอ่าเพียงไอ้ขาต้อยนะครับผมนะครับปลากระถึกเรื่อยๆอยู่นะครับผมนะครับ นะนี่ครับ มารุ่นแม่เคี้ยวไปเรื่อยๆกันนะครับผมคือหลายช็อตแล้วล่ะครับตอนนี้ ตอนนี้คือซ้ำสิกินเนี่ยโอ้ยคักกันละครับนี่ สองคนครับพ่อไอ้จันนะครับแม่เขียวกับพ่อจันเนี่ยพายเซ่ครับมันนี่ เอาเมียจนพายเซ่ผลละ ครับ นี่ก็คืออ่า อ่า
ประมาณจักโมงจักยาม
ช่วงมาจะออกทุ่มหนึ่งลงทุ่มหนึ่งครับ ป้าทบบังพ่อจันก็ได้มาเนี่ย ขันโฆษณาครับ ขันโฆษณาแม่เขียวกันนะครับ
พ่อใหญ่จันน้ำมักอ่างตัวครับ
พ่อใหญ่จันครับพ่อใหญ่จันนี่ครับผมพ่อใหญ่จัน อ่าคือหากินหมานแท้คนกาฬสินธุ์แม่ป้า ทบบังนะครับผม เนี่ยครับผมบ่เสียซื้อจังหวัดเฮาเนาะนี่ครับกาฬสินธุ์เฮานี่ นี่ครับดินดำน้ำซุ่มพี่น้องเอ้ยป่าคอบอนคือจังแขแก้งหางนะครับสโลแกนของอ่าจังหวัดกาฬสินธุ์นี่ครับพี่น้องนะครับนี่ครับดินดำน้ำซุ่มอุดมสมบูรณ์ครับพี่น้องนะครับคือจังคำขวัญคำผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเว้าให้นะครับผมนะครับเพิ่นเว้าเพิ่นเว้าว่าแม่นอีหลีครับพี่น้อง รุ่นเมียเพิ่นบัดนี้ เอาสั่นๆเลยพี่น้องจวดๆนี่แหละเอา จังวัดโดดบ่เอิบมานี่เอาแต่ผักกะแยงครับปรากฏบ่ครับปลากระแยงปรากฏปรากฏตัวนึงพี่น้องเอาสำหรับชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อกด Subscribe ครับพี่น้องนะครับผมอ่าแล้วก็กดกระดิ่งนะครับที่สำคัญนะครับผมนะครับให้ทางช่องไทยอีสานบ้านเฮาครับไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube แล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook ครับพี่น้องนะครับผมสำหรับวันนี้อำลาพระจากพี่น้องหมดแล้วครับผมสวัสดีครับผม